วันนี้นะคะ ต้องบอกว่า Covid-19 เนาะอืม ต้องบอกว่าเป็นโรคยอดฮิตเนาะตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ คนไทยเนี่ยเจอปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเนาะซึ่งเขาก็จะอัปเดตตามสถานการณ์แหละคือทุกวิชาเนี่ยต้องมีโรค Covid-19 เนี่ยโผล่มาข้อละหนึ่งวิชาเนาะอืมซึ่งวิชาเด็กก็มีมาเหมือนกันเนาะเดี๋ยวพี่บิวตี้มีอ่าโจทย์มาให้ฝึกทำกันนะคะ ก็สำหรับข้อนี้นะคะเนาะอ่า เดี๋ยวน้องมาช่วยกันคิดวิเคราะห์แล้วกันเนาะว่าจะตอบอะไรดีกอไก่หรือเปล่าขอไข่หรือเปล่าหรือคอควายเนาะหรืององูหรือเปล่าพี่บิวตี้อ่ะโอเคนะคะสำหรับข้อนี้เดี๋ยวไปดูคำถามกันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่บิวตี้ขอหานิดนึง ใช้โทรศัพท์แล้วเมื่อกี้เอามาอ่านคอมเมนต์ไงก็เลยแบบ <laughs> ไม่ได้เข้าไว้เนาะอ่ะโอเค ต่อไปนะคะเนาะอ่าสำหรับข้อนี้นะคะถามว่าในช่วงที่อ่าโควิดมีการระบาดเป็นจำนวนมากเนาะปรากฏว่าอ่าเราเนี่ยมีลูกอายุสองเดือนเนาะ มีความจำเป็นเนาะต้องพาลูกไปห้างด้วยเนาะจะมีการดูแลหรือว่าปฏิบัติอย่างไรเนาะเนาะก็ไก่นะคะบอกว่าเนาะเด็กอายุยังน้อยเนาะโอกาสได้รับการเชื้อน้อยก็ไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรเนาะอืม ขอไข่บอกว่าใช้รถเข็นเนาะแล้วก็ปิดผ้าคลุมให้มิดชิดอ่า คอควายบอกว่าใส่เฟสชิลด์เนาะอืม อ่างองูนะคะบอกว่าใส่แมสอืม ติ๊กตอกติ๊กตอกข้อนี้ตอบอะไรดี ตอบอะไรดีนะเดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะตอนนี้ห้าทุ่มสี่สิบสามแล้ว เดี๋ยวห้าทุ่มสี่สิบสี่เราจะมาเฉลยกันนะคะก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งมาติวกับพี่บิวตี้หรือว่าเพิ่งมารู้จักเพจพี่บิวตี้เนาะก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ทุกคลิปเลยนะคะที่ช่อง YouTube ของพี่บิวตี้นะชื่อว่า biwty underscore nurse ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เนาะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดเวลาพี่บิวตี้ลงคลิปอะไรใหม่ๆเนาะแล้วก็สามารถมาติวสดๆกันได้เนาะที่ช่องทาง Facebook ของพี่บิวตี้เลยชื่อว่า Facebook สอบสภา biwtynurse เนาะที่สำคัญเลยอย่าลืมอ่าพี่บิวตี้ฝากกดติดตามเนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจพี่บิวตี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิวตี้นะอืม ไหนมีใครแบบ ติดตามพี่บิวตี้มานานแล้วไหมแบบ สี่ปีห้าปี up อะไรเงี้ยเผื่อพี่บิวตี้จะมีรางวัลให้อยากได้รางวัลไหม <laughs> น้องบอกพี่บิวตี้นี่ขยันแจกรางวัลจริงเลยอยากได้หนังสือไหม ที่จริงอ่ะ พี่บิวตี้ คือมันมีช่วงคือช่วงนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือแฟดอ่ะเขาส่ง มันมีสาขาที่มันปิดแล้วปรากฏว่าพี่บิวตี้ก็จะมีปัญหาคือแถวโรงพยาบาลพี่บิวตี้เนี่ย มันมีแค่แฟดไงหมายถึงว่าที่ใกล้ๆเนี่ยไปรษณีย์ก็คือไกลมากเนาะอืมสมัยก่อนเนี่ยพี่บิวตี้สมัยก่อนยังไม่มีแฟดนะพี่บิวตี้ต้องแบกหนังสือเนี่ยไปส่งที่ไปรษณีย์แล้วแบบเข้าใจอารมณ์ไหมบางเวรพี่บิวตี้เช้าบ่ายเช้าเช้าบ่ายอะไรเงี้ยอารมณ์แบบไม่มีเวลาเออ แต่เดี๋ยวนี้คือมันมีแฟดไงบางทีพี่บิวตี้ก็ให้เขามารับเองหรือว่าบางทีพี่บิวตี้ก็จะไปส่งที่หน้าร้านเนาะแต่ว่าตอนนี้แฟดเขามีปัญหาว่าบางสาขามันปิดเนาะพี่บิวตี้ก็ต้องขออภัยน้องๆด้วยที่สั่งหนังสือเข้ามาแล้วพี่บิวตี้ส่งช้าไม่ใช่ว่าพี่บิวตี้ไม่อยากส่งนะคือปกติอะถ้าสมมติน้องสั่งวันนี้พรุ่งนี้พี่บิวตี้ส่งเลยถ้าพี่บิวตี้ไม่ติดเวรถ้าพี่บิวตี้ไม่ติดไปต่างจังหวัดปิดร้านหรืออะไรเงี้ยอืมพี่บิวตี้ก็พยายามจะส่งให้เร็วที่สุดเนาะแล้วล่าสุดเนี่ยคือแฟดมีบางสาขาเขาปิดเนาะเนื่องจากน่าจะเป็นสาขาที่โควิดระบาดแล้วเขาไม่มีคนนำส่งอืมพัสดุคือค้างอยู่ที่เขาเยอะมากเนาะเขาก็เลยปิดสาขานั้น พี่บิวตี้ก็เลยไปฝากเขาส่งเคอรี่เนาะไม่รู้ว่ายังไงเพราะปกติไม่ค่อยส่งเคอรี่เท่าไหร่เนาะอืมยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะเนาะสำหรับน้องที่ได้รับอะไรล่าช้านะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันดีกว่านะคะ สำหรับข้อนี้อ่าไปดูกันเลยเนาะเดี๋ยวพี่บิวตี้ขออนุญาตทวนอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ อ่าสำหรับเนาะข้อนี้นะคะ อืม ก็คือ อ่ะขอขออนุญาตหาโจทย์แบบนึง <laughs> อ่าปรากฏว่าในช่วงโควิดระบาดเนี่ยเนาะเรามีความจำเป็นต้องพาลูกอายุสองเดือนเนาะออกไปห้างเนาะควรปฏิบัติอย่างไรเนาะกอไก่บอกว่าเด็กยังน้อยอายุน้อยเนาะอืมไม่จำเป็นต้องแบบ คือเขาเรียกว่าโอกาสได้รับเชื้อน้อยเนาะก็ไม่ต้องทำอะไรอืมขอไข่บอกว่าอ่าใส่รถเข็นเนาะแล้วก็เอาผ้าคลุมปิดให้มิดชิดเนาะ แล้วก็ ขอไข่นะคะบอกว่าใส่เฟซชิลด์เนาะงองูบอกว่าใส่แมสเนาะอืมสำหรับข้อนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วน้องจะตอบข้อไหนกันอะ อืม ส่วนใหญ่น้องตอบอ่า ขอไข่เนาะอ่าบางคนบอกกอไก่อืม ไหนมีคนตอบข้ออื่นไหม น้องปิยะวันบอกว่าขอไข่ค่ะพี่บิวตี้เนาะ อืม น้องเมย์บอกกอไก่ค่ะพี่บิวตี้เนาะอ่ะ น้องพนิดาบอกขอไข่ค่ะพี่บิวตี้อ่ะ มีคนมีความคิดเห็นอย่างอื่นไหม ติ๊กตอกติ๊กตอก